แล้วต่อมาอีกปีหนึ่งท่านบอกว่าคาถาบทนี้เป็นคาถาเงินล้านนะให้ว่าต่อเน,นื่องกันไปแล้วไปลงคาถาวีร์ทะโยต่อมาก็จริงๆเพรปีสองเจ็ก็ใช้เงินล้านเป็นเดือนซึ่งไอ้อย่างนี้เราก็คิดไม่ออกต้องค่อยๆใจเย็นๆเวลาว่าไปอย่าไปหวังเอาลาบคือต้องภาวนานด้วยนะถ้าทางที่ดี เวลาภาวนากรรมฐานก็จิตสบายนะต่อเลยเพราะเวลากรรมฐานนี่จิตเป็นฌานใช่ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่าเวลาปุกมโนยิธิออกไปให้ได้นั้นออกไปเดี๋ยวเดียวก็ได้ออกไปได้นี่จิตเป็นฌานสี่เข้าเขตนิพพานได้จิตสะอาดถึงที่สุดกลับลงมาต่อด้วยคาถาบทนี้เลยมากน้อยกระชั่นให้หลักไปเลยคือถ้าจิตสะอาดมากผลก็เกิดเร็วก็สงสัยเหมือนกันนะเมื่อปีสองหกท่านบอกว่าปีสองเจ็ดมีอะไรอะไร บ้างก็ตุนตนไว้บ้างนะสองแปดจะเครียดม,มากการขาของใครถ้าตรงตัวได้ก็ถือว่าดีไว้ก่อนอันนี้ท่านบอกว่าถ้าลูกเราจะจนก็จนไม่เท่าเขาถ้าพูดถึงผลหลวงพ่อก็นั่งดูเรื่อยๆมาว่าเอ๊ะเงนินแสนน่ะมันจะมีมาได้อย่างไรภายในปีนั้นปรากฏว่าสมัยนั้นวัดต่างๆเขายังไม่ถึงหมื่นเลยแล้วต่อมาคาถาเงินล้านก็ต้องว่าต่อเพราะต่อไปข้างหน้า ต้องใช้เงินพระพุทธเจ้าบอกนี่ต้องเชื่อต้องใจยเย็นเย็นไม่ใช่ไปเร่งรัดถ้าไปว่าแล้วคิดว่าจะต้องรวยนี่เสร็จพังต้องว่าด้วยจิตเคารพนานหลายปีถ้าไม่ยอมเปิดกับใครก่อนจะเข้าถึงดีมันก็ต้องเครียดไอปีสองแปดความจริงนะน่าจะดีแต่ไปไปมาๆาก็มีจุดสะดุดจุดสะดุดนี่เป็นุดตาของชาติแต่ยังไงยังไงก็ต้องไปเจอจุดรวยแน่ าพวกนี้รวยนะวัดค่าตูงไม่เป็นไรคือว่านี่นี่นะอย่าคิดว่ามันจบกันได้เมื่อปีสามศูนย์นะมันเกินค่าใช้จ่ายเดือนละสองล้านเศษอันนี้ต้องคิดเดือนนี้ต้องเกิดตกเกือบสามล้านคือสองล้านเก้าแสนเศษตอนนี้ถ้าให้ฉันเขียนโปรงกรที่จะทําให้เสร็จในปีสามศูนย์โครงการของท่านจริงๆมีมากท่านย่าก็เคยบอกท่านบอกว่า ถ้าไม่บอกคุณตรงๆหรอกคุณท่านรู้ใจคุณถ้าบอกโครงการทั้งหมดคุณจะไม่ทําแนุ่ทพเจ้าก็รโ้คอนะไปๆมา,มาท่านให้นั่งเขียนตามนี้นะ12รายการให้เสร็จภายในสาปแสศูนย์เลยคิดว่าเงินที่ต้องใช้ต้องเป็นพร้อมๆรายการมากระลูกถ้าหากจะถามว่า10ล้านพอไหมก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ขึ้นหลังที่ท่านสั่งทำหรอกวันนั้นก็ขึ้นไปที่กระต๊อบฉัน ไปถึงกระต๊อบก็ปรากฏว่าสมเด็จองค์ปัจจุบันท่านกระทับอยู่ที่นั่นและท่านพระเจ้าแม่ให้นามว่ามัสซีหรือพิมพาไปเที่อเมริกาท่านบอกฉันแม่คุณเหมือนกันฉันเคยเป็นแม่คุณถามว่าชื่ออะไรชื่อมัสซีแล้วคุมมาตั้งแต่อเมริกาเวลานี้ก็ยังคุมอยู่ก็ไปกราบเรียนถามท่านว่าคําสั่งที่สั่งให้ทำมันเกินวิสัยแค่อาคารสามร้อยห้องจากปศออนี้ไปจนถึงปีสามศูนย มันก็เสร็จยากเหลือเกินและอีกหลายรายการมันก็ใหญ่ท้งนั้นท่านแม่วัดซีก็บอกว่าเอาอย่างนี้สี่โลกขออำนาจพระพุทธ,ธาูกภาพก็เลยหันไปนกราบพ,พุทธเจ้าท่านบอกว่าได้ฉันต้องช่วยเธอและต่อมาเดินเล่นในบริเวณกระต๊อบของฉันเล็กๆมันมีสนนุนหุนทางใช่ไหมก็ปรากฏว่าเดินไปเดินมาสมเด็จองคปฐมก็เดินมาเดินด้วยท่านบอกว่าสภาพของปณิพานเป็นอย่างนี้นะคุ ที่ถึงพระนิพพานแล้วกิจอื่นที่ทําไม่มีมันเป็นอย่างนี้นะเวลานี้เราเดินกลางบริเวณพวกเราทั้งหมดลองนั่งดูซิมันจะมีอะไรไหมที่มันเป็นที่นั่งไม่มีเลยพอนั่งปับ๊บไอ้เตียงต่างมันเสือกมาได้ยังไงก็ไม่รู้เลยคุยไปคุยมาท่านก็นเลยบอกว่าหน้าที่ฉันสั่งต้องเสร็จทันปีสามศูนย์ท่านย่ากับแม่สีก็ขึ้นไปท่านย่าบอกว่าอำนาจพุทธานุภาพก็มีแล้ว สังฆารุภาพก็มีแล้วพรมาลุภาพกับเทวานุภาพก็ช่วยแล้วแต่ว่าถ้าบรรดาลูกหลานมันยากจนในปีสองแปดมันจะเครียดขอพรพระพุทธเจา้าขอคาถาสักบทก็ที่ท่านให้ฉันไว้นี่แหละขอให้ลูกๆหลานใช้เธอให้อนุมัติความจริงคาถาข้อนี้ถ้าให้จะให้ใครไม่ได้เลยท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปพิมแจกและก็ให้มันทำด้วยความเคารพ ฉันด้ยืนยันว่าคนที่ไม่กรพบฉันจะมีผลจะไม่ดีนะจึงกอให้ทุกคนถ้าได้รับคาถานี้ไปให้ตั้งใจปฏิบัติด้วยความจริงใจด้วยความกรพบในพระพุทธเจ้าตอนนี้ไปก็จะอ่านคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานและให้ทุกคนตั้งใจนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดว่าคาถาทั้งหมดนี้จงปรากฏอยู่ในจิต ของเราให้รัลผลต่างๆให้ปรากฏแก่เราตามที่พระองค์ทรงต้องการนะนึกถึงท่านนะสัมปกิตฉานินี่จะเป็นคาถาสนองกลับนาสังสิโมคาถาพระพุทธกสุบทแรกพรหม,มาจะมหาเทวาสาเพยักขาปรายันติอันนี้ตัดอุปสรรคที่ลาบจะมาแต่เขาบอกว่าพี่ผลแน่นอนคือว่าแกจะไม่ยอมให้ลูกแกจน พูดง่ายๆกันแล้วกันพระพุทธเจ้าพระทรงยืนยันบอกว่าให้ได้หมดบทที่สองพรหมาจะมหาเทวาอาภิลาภาะวันตุเมคาถาวทนี้เป็นคาถาเงินแสของท่านบทที่สามมหาปุญโยมหาลาโคพระวันตุเมบทนี้เปครบทนี้เป็นคาถาปลุกพระวัฒนนันเชิงบทที่สี่นิเตภาหุภาติ เป็นคาถาเงินลานบทที่หพุทธะมะอุณโมพุทธายะวิรทตโยวิรัโ,รโคนายังวิรัหิงสาวิรัคาสีวิรัสาสาวิรัรรอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมเป็นคาถาพระปเจก,กุฎิเจ้า บทที่หสามปัติดฉามิบทนี้เป็นบทเร่งรัดบทสุดท้ายบทที่ 7, เจ็เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือๆพระปัเจกพุติเจ้จามาบอกหลวงพ่อเมื่อพฤกจิกาย,ยนในปีสาสามเป็นภาษาโบราณจะเทียบกับภาษาไทยอ่านได้อย่างนี้เป็นคาถามหาลาบมีผลยิ่งใหญ่มากทั้งหมดนี้ต้องเปิดเป็นบทเดียวกันบูชาเรื่อยๆไป การบูชาถ้าบูชาเฉยเฉยมันเป็นเบีย้ยต่อไส้อย่าลืมนะเวลาสวดมนต์แล้วให้สวดคาถานีเก้าจบเท่าเดิมนะและเวลาภาวนานอนภาวนาก็ได้ว่าเรื่อยๆไปจนกระทั่งหลับไปตื่นขึ้นมาต่อจากกรรมฐานนอนจะได้ใจสบายนะบางปีปรถเหลือฉันก็ต้องว่าของฉันเรื่อยๆไปคาถาเงินล้านนี่มาให้เมื่อปีฝังลูกนิมิตท่านบอกว่างานข้างหน้าจะหนักมากหลังจากนี้ไป หลังจากนี้เป็นต้นไปเงินจะใช้มากกว่าสมัยที่สร้างโบสถ์อย่าลืมนะเวลาว่างๆนั่งนึกก็ได้เดินไปก็ได้ไม่ห้ามเลยนะให้มันติดอยู่อย่างนั้นให้ถือว่าเป็นกรรมฐานไปในตัวเสร็จเพราะคาถาที่พุทธเจ้าท่านบอกทุกบทก่อนจะทนต้องนึกถึงท่านถือว่าเป็นพุทธานสิกรรมฐาน